ครับก็สวัสดีเด็กๆทุกคนอีกครั้งนะครับตอนนี้เด็กๆเข้ามากัน20คนเนาะตอนนี้เด็กๆเข้ามากัน20คนวันนี้วันศุกร์นะครับแม่วันศุกร์สัปดาห์แล้วนะครับอีกพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์หนูก็ได้พักกันแป๊บหนึ่งละนะครับแล้ววันจันทร์เรามาเรียนกันต่อเนาะวันนี้วันศุกร์ที่
ไวมาก พัก 2 วัน ได้ผ่านงานแล้ว
นะครับวันศุกร์ที่8ตุลาคม นะครับ2564นะครับภาคเรียนแรกของนักเรียนก็คือ9โมงนะครับ9นาฬิกาถึง10นาฬิกานั่นเองนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับเราได้
ทำไมเรียน 5 วัน
อะไรนะ
ทำไมเรียน5
<laughs>
วันแล้วหยุดแค่2 วัน
ทำไมอะครับอยากเรียนแบบไหน
เป็น5 วันครู
เสียงพัดลมใครเอ่ย
ผมปิดไมค์อยู่เพราะฉะนั้นไม่ใช่ผมอย่างแน่นอน
ไม่ใช่เขาตัด
ไม่ใช่ผมแน่
โอเคไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก็นะครับถ้าเด็กๆเรียนเด็กๆจะเอาเรียนกี่วันนะแล้วหยุดกี่วันดีอะถ้าเป็นเด็กๆอะ
เรียน3 วันหยุด 4 วันครับ
หนึ่งปี
<laughs>
ผมนะเอาจริงๆนะ มันเรียน5 วันเราควรที่จะได้หยุด5 วันเท่ากัน
นะครับ มันคิดอย่างนั้นไม่ได้ไงหนูคือ
เรียน 3 วันครึ่ง
มาเรีย นวันต่อวันเนี่ยนะครับอย่างสมมติว่าเราเรียนเนี่ยเนาะใน1วันมี24ชั่วโมงเนี่ยเราเรียนแค่8ชั่วโมงนะครับเรียนรู้แค่8ชั่วโมงถูกไหมดังนั้นก็ประมาณ1/3ของวันเองนะครับ1/3ของวันเองนะครับถ้าสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับเราเรียน5วัน5วันเรียนวันละ8ชั่วโมงเราก็เรียนแค่40ชั่วโมงนะเราเรียนแค่40ชั่วโมง นะครับถ้า40ชั่วโมงเนี่ยเราเรียนแค่6ชั่วโมงดีวันหนึ่งอะใช่ไหมวันหนึ่งเราเรียนแค่6ชั่วโมงเองนะครับ6ชั่วโมงก็6หรือ5ทุกวันนี้หนูเรียน6หรือ5 5ชั่วโมงเนาะ
6 ครับ6
ห้า
5ชั่วโมงใช่ไหม
ห้า
นะครับก็เรียน5ชั่วโมง5
เออ
5 25ดูดิ
ไม่เป็นอีกอะ
เห็นไหม5 5 25แถมเรียนซูมนี่ ตกแค่40นาทีเองนะครับเนาะก็5อีกแต่ว่าชั่วโมงนั่นแหละ5ชั่วโมง5เรียน5วันก็25ชั่วโมง1อาทิตย์นะครับเด็กๆที่ดู1อาทิตย์มีทั้งหมด7วัน7คูณ24ได้เท่าไหร่7 4 28ใส่8คูณหน้า2
ครับ
7 2 14 16 100 168วันนะครับ168ชั่วโมงหนูเรียนแค่25ชั่วโมงเองนะ
108ครับ
ถูกไหม168ชั่วโมงหนูเรียนแค่25ชั่วโมงเอง นะครับถือว่าน้อย นะครับเนาะเด็กๆเรียนไปเถอะนะครับเด็ก
แสดงว่า ถือว่าเรา หยุด
นั่นแหละเด็กๆเรียนไปเถอะนะครับเพราะว่าครูเชื่อว่านะครับการเรียนไม่ได้ทำให้ใครตายนะครับครูเชื่อแบบนั้นและแถมจะทำให้เรามีชีวิตรอดด้วยถ้าเราเรียนถ้าเรามีความรู้นะครับเรามีความรู้เราก็จะใช้พึ่งพาอาศัยตัวเองใช้พึ่งพาอาศัยความรู้เนี่ยในการทำให้ตัวเองรอดนะครับทำให้ตัวเองมีอาชีพในอนาคตนะครับทำให้ตัวเองมีปัญญานะครับเนาะครูเชื่อว่านะครับเรียนไปเถอะนะครับเขาถึงบอกว่า เรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับเนาะทุกอย่างมันต้องเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับถามว่าคุณพ่อ
โควิดเกิดอย่างนี้ผมคงไม่ได้ทำงาน ครับ
ถามว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับอ้าวคุณพ่อคุณแม่ไม่เห็นเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ย มาเสียงสะท้อนมากเลยครับผมตอนนี้ โอเคนะครับถามว่าคุณพ่อคุณแม่ ไม่เห็นเรียนเลยคุณพ่อคุณแม่เขาก็เรียนอยู่นะครับคุณพ่อเขาแม่เขาก็เรียนอยู่ตรงที่ว่า เสียงสะท้อนมากเลยครับผม โอเคนะครับเนาะคุณพ่อคุณแม่เขาก็เรียนอยู่นะคุณสำหรับครูนะครับเขาเรียนรู้ในชีวิตประจำวันของเขานะครับเขาเรียนรู้กับการแก้ปัญหาก็คือเขาเอาความรู้จากที่เขาเรียนตอนที่เรียนเหมือนพวกหนูนี่แหละมาใช้ในการแก้ปัญหาในการคิดวิเคราะห์ในการสังเคราะห์ในการสร้างสรรค์อะไรสิ่งต่างๆต่อวันนะครับเนาะในการดำรงชีวิตเห็นไหมนะครับครูว่าการเรียนมันสำคัญนะดังนั้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ส่งพวกหนูมาเรียนก็
ตอนครูบอมเริ่มเล่าเรื่องเพื่อนเขาเข้ามาเยอะ
อะไรนะ <laughs> เนาะนะครับเนาะก็นั่นแหละนะครับครูว่าการเรียนรู้มันดีนั่นแหละนะครับคุณพ่อคุณแม่ถึงสั่งให้นะครับไม่ได้สั่งสิส่ง พวกเรามาเรียนนะครับเนาะส่งพวกเรามาเรียนนะครับเนาะเพื่อจะได้หาความรู้นะครับ โอเคดังนั้นอย่าขี้เกียจเรียนนะครับสิ่งเดียวที่คุณพ่อคุณแม่หวังครูเชื่อว่าเป็นการที่เด็กๆตั้งใจเรียนนี่แหละนะครับจะทำได้ดีหรือไม่ได้ดีอันนั้นไม่ใช่เป้าหมายไม่ใช่ปลายทาง นะครับแต่อยู่ที่ระหว่างทางหนูทำเต็มที่หรือเปล่า
ขอให้เราแค่รู้ก็พอ
ใช่นะครับก็คือรู้แล้วก็นะครับทำให้มันเต็มที่นะครับทำให้มันเต็มที่แล้วก็ตั้งใจเรียนให้มันเต็มที่อ่ะนะครับถึงจะได้แค่ไหนคุณพ่อคุณแม่คงไม่ว่าหรอกนะครับถ้าหนูทำเต็มที่แล้วหนูพยายามแล้วอ่ะนะครับไม่ใช่กับการเรียนอย่างเดียวนะกับการทำอะไรกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการสมมติว่าหนูเล่นกีฬาหนูชอบเล่นกีฬาหนูชอบอ่านหนังสือหนูก็ทำให้มันเต็มที่นะครับหนูยังมีไฟหนูยังมีแรงหนูยังมีพลังอยู่นะครับหนูใส่ให้มันเต็มที่หนูยังเป็นเด็กแค่อายุประมาณ10 ถึง 11 ขวบเนี่ยนะครับหนูยังมีอนาคตอีกเยอะแยะเลยนะครับมีอุปสรรคที่ต้องแก้ปัญหาในอนาคตเนี่ยอีกเยอะมากเลยนะครับมีอุปสรรคนะครับดังนั้นอย่าให้การเรียนมันเป็นอุปสรรคนะครับต้องบอกว่าการเรียนเนี่ยเป็นการเสริมความรู้เป็นการเสริมภูมิให้พวกเรานะครับถ้าเปรียบเทียบกับวัคซีนการเรียนก็คือวัคซีนเด็กๆกันแหละนะครับถ้าเด็กๆมีภูมิที่ดีมีความรู้ที่ดีนะครับเด็กๆก็สามารถไปต่อสู้กับสิ่งต่างๆในอนาคตได้ดี นะครับเนาะ หลายเด้งเพียบเลย
ใครไลน์เข้ามาหนา
ลายใคร ลายแดงเยอะมากแปลว่าคนมีงานเยอะแน่
หลายครูนี่แหละ
ใครส่งอะไรมา
ครูแจ็คส่งรูป
งานเยอะแน่ครู
ไลน์ครูนะครับเนาะ
เจ๊กถูกลูก
ไม่ได้ปิดเสียง
การแซงเป็นภูเขา
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าบทเรียนกันเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าบทเรียนกันนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับเนาะเราได้เรียนกันไปแล้วว่านะครับการเปลี่ยนแปลงของสารเนี่ยนะครับมีอยู่3อย่างด้วยกันนะครับ3อย่าง2ประเภทเนาะก็คือประเภทแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับเนาะประเภทที่2คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับเนาะและ3อย่างคืออะไรนะครับเพิ่มการละลายมาอีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่มการละลายมาอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวครูขอทวนอีกรอบนึงเนาะนะครับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือการเปลี่ยนสถานะนะครับการเปลี่ยนสถานะเนาะก็คือสารเนี่ยไม่ได้เกิดสารใหม่นะครับแต่สารนะครับมีอะไรใหม่ครับมีสถานะใหม่นั่นเองนะครับเนาะเปลี่ยนแปลงสถานะไปเหมือนเดิมนะครับ
เด้งแบบนี้
และก็นะครับมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะไม่ว่าจะเป็นการรับความร้อนหรือการดูดความหรือว่าการสูญเสียความร้อนนะครับเนาะแล้วก็การละลายนะครับการละลายก็คือการที่สาร2ชนิดนะครับสาร2ชนิดนะครับมารวมเป็นเนื้อเดียวกันได้นะครับเนาะมีมารวมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับอันนั้นก็เรียกว่าการละลายเหมือนกันนะครับอ่ะแล้ววันนี้นะครับวันนี้ที่คุณครูจะขึ้นแล้วก็เกริ่นนำให้นักเรียนฟังนะครับก็เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับเนาะถ้าเด็กๆได้ยินคำว่าเคมีปุ๊บแสดงว่ามันต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับต้องเกิดปฏิกิริยาต้องเกิด reaction อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาถึงบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับพอมันเกิดปฏิกิริยาเกิด reaction อะไรเกิดขึ้นนะครับเป็นธรรมดาที่สารมันจะเกิดสารใหม่ขึ้นนะครับมันจะเกิดสารใหม่ขึ้นเนาะนะครับ16วัวตายนี่คือใครอ่ะ16วิตายเนี่ยคือใคร
โตครับ
โตครับโตปิดไมค์แป๊บนึงพอพัดลมเข้าเต็มๆเลยจ้ะ โอเคนะครับเนาะพัดลมมันเข้าพัดลมมันเข้า นะครับก็ เนาะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับอย่างแรกเลยให้นึกถึงนะครับถ้าสมมติว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เด็กๆนึกถึงการเปลี่ยนสถานะแต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับให้เด็กๆนึกถึงการเกิดสารใหม่นะครับซึ่งในรูปของสารใหม่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกิดตะกอนก็ตามจะเป็นการเกิดฟองอากาศฟองแก๊สนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสีการเปลี่ยนกลิ่นนะครับหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนรสชาตินะครับเนาะมันก็เป็นการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีทั้งนั้นเลยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีทั้งนั้นเลยนะครับที่ทำให้เกิดสารใหม่เกิดขึ้นนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน สักครู่นะครับผม วันนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายครูไม่ได้นั่นตามคลิปนะไม่ได้ให้ฟังคลิปแต่จะอธิบายเอา นะครับให้คลิปมันไปแล้วเดี๋ยวครูก็ อธิบายตาม ไม่ได้เปิดเสียงคลิปนะครับไม่ได้ยินเสียงคลิปไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ นะครับก็คือนะครับเนาะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับที่เราจะทบทวนวันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีอ่ะในรูปเด็กๆเห็นอะไรครับในรูปเด็กๆเห็นอะไร
ไฟแล้วก็ถ่าน
ไฟครับ
นะครับ
ด้วยถ่านด้วย
เนาะไฟและก็ถ่านนะครับเกิดการเผาไหม้นะครับเนาะเกิดการเผาไหม้นะครับดังนั้นนะครับอย่างแรกเลยนะครับถ้าเด็กๆเจอการเผาไหม้ไม่ว่าจะเผาไหม้อะไรก็ตาม นะครับไม่ว่าจะเผาไหม้อะไรก็ตามนะครับมันจะเกิดเป็นสารใหม่ทั้งทุกอย่างนะครับมันจะเกิดเป็นสารใหม่ทุกอย่าง นะครับดังนั้นถ้าเจอการเผาไหม้ถ้าเขาถามว่าข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับให้เด็กไปดูกันเลยว่ามีการเผาไหม้ไหมถ้ามีการเผาไหม้ให้ตอบการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้ 100% นะครับตอบการเปลี่ยนแปลงเคมีทางเคมีเนี่ยได้เลยนะครับ โอเคนะครับต่อไปมาดูกันต่อนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับเนาะเขาบอกว่านะครับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับคือ แบบนะครับรอแป๊บนึง การเปลี่ยนแปลงทางเคมีคืออะไรเอ่ย พูดนะครับ อันนี้จุดประสงค์ในเรื่องนี้นะครับขอโทษทีอันนี้จุดประสงค์ในเรื่องนี้เขาบอกว่านักเรียนอธิบายการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้นักเรียนวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ในเรื่องนี้เนาะนะครับคือสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ในเรื่องนี้นะครับมาดูความหมายกันนะครับมาดูความหมายของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกันนะครับเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือนะครับ คือการเปลี่ยนแปลงของสารชนิดเดียวนะครับการเปลี่ยนแปลงของสารชนิดเดียวหรือการทำปฏิกิริยาระหว่าง2ชนิดขึ้นไปแล้วเกิดสารใหม่นะครับย้ำนะครับเขาทำตัวแดงไว้เลยเห็นไหมนะครับย้ำว่าต้องเกิดสารใหม่นะครับซึ่งมีสมบัติต่างไปจากสารเดิมนะครับ มีสมบัติต่างไปจากสารเดิม และเมื่อการเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับจะทำให้กลับมาเป็นสารเดิมได้ยากหรือไม่ได้เลยนะครับเห็นไหมนะครับถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเราทำให้มันกลับมาเป็นอยู่ในรูปเดิมได้ก็แค่เพิ่มความร้อนหรือ สูญเสียความร้อนแค่นั้นเองให้มันดูความร้อนหรือให้มันสูญเสียความร้อนแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยนะครับเขาบอกว่ายากที่จะให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับยากที่จะให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมเพราะว่ามันเกิดสารใหม่แล้วถูกไหม นะครับอ่ะไปดูกันต่อ
อืม
นั่งหลับทำไม
ไปดูกันต่อนะครับ โอเค นะครับต่อมาที่เด็กๆจะต้องนะครับรู้จักก็คือคำว่าปฏิกิริยาเคมีนะครับปฏิกิริยาเคมีหรือนะครับอันนี้ของใครเอ่ยรถเคนปิดไมค์แป๊บนึงหนูรถเคนทุบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมากเลย แต่เค้กด้วยนะครับเนาะครูขออนุญาตปิดไมค์รถเคนกับเค้กนะครับมันเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเสียงดังมากเลย โอเคนะครับต่อไปนะครับปฏิกิริยาเคมีนะครับเนาะปฏิกิริยาเคมีแน่นอนแหละนะครับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมันย่อมจะเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับซึ่งปฏิกิริยาเคมีเนี่ยภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า chemical reaction นะครับ chemical ก็คือเคมีนั่นเองนะครับ reaction ก็คือปฏิกิริยา นะครับ เขาบอกว่าคือปฏิกิริยาที่มีผลนะครับทำให้สารมีสมบัติแตกต่างไปจากเดิมนะครับปฏิกิริยาที่มีผลทำให้สารเนี่ยมีสมบัติแตกต่างไปจากสารเดิมนะครับก็คือคุณสมบัติต้องเปลี่ยนใช่ไหมเพราะมันเกิดสารใหม่ใช่ไหมครับพอเกิดสารใหม่เนี่ยนะครับคุณสมบัติมันต้องเปลี่ยนนะครับเนาะคุณสมบัติต้องเปลี่ยน ต่อไปนะครับต่อไป เขาถามว่านะครับนักเรียนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยสามารถสังเกตได้จากอะไรบ้าง เมื่อกี้ตอนที่ก่อนที่ดู ให้ดูแป๊บนึงนะครับโทรศัพท์เข้ามาสักครู่ โอเคครับเด็กๆขอโทษทีนะครับพอดีมือถือคุณครูพังนะครับมือถือคุณครูพังและครูเอามือถือของคุณพ่อครูมาใช้นะครับเนาะแล้วคราวนี้ครูไปจองมือถือไว้นะครับแล้วเขาก็เลยโทรมาว่ามือถือได้แล้วนะครับให้ออกไปรับ ก็เลยบอกว่าน่า
โทรศัพท์พังวันนี้ใช่ไหมครับ
พังไปเมื่อวันอังคารเนี่ยสอนออนไลน์อยู่อย่างนี้แหละแล้วคุณครูก็วางมือถือไว้ข้างๆคีย์บอร์ดแล้วพอนั่นปุ๊บเผลอเอาคีย์บอร์ดไปโดนนิดเดียวนะครับร่วงโต๊ะเลย ร่วงโต๊ะสูงสักประมาณเมตรนิดๆหน้าจอข้างในแตกร้าวเลยนะครับคือ ถามว่า
โทรศัพท์ผมก็พังเมื่อวาน
<laughs> นะครับนั่นแหละเนาะแย่เลยอะแบบอะไรเนี่ยนะครับ
หน้าจอดับเลย
หน้าจอดับเหมือนกันนะครับเนาะคือมีคนโทรเข้าอ่ะรู้นะคนโทรเข้าว่ารู้แต่คือไม่รู้ว่าใครโทรเข้าเพราะหน้าจอมันไม่ขึ้นเด็กๆนะครับหน้าจอมันไม่ขึ้นมันไม่เห็นว่าเบอร์ใครนะครับแต่ถามว่ารับได้ไหมมันก็ใช้สัมผัสพิเศษก็คือหน้าจอมันดับแต่เราก็รู้อยู่เนาะว่าเวลามารับมันจะต้องกดเลื่อนบริเวณข้างล่างหน้าจอเนี่ยเราก็กดเลื่อนมันก็รับได้มันก็รับเข้ารับออกได้แต่คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นเบอร์ใครแล้วเราก็โทรออกไม่ได้เพราะว่ามันไม่เห็นหน้าจอนะครับพอดีว่าบริษัทโทรศัพท์เขาก็โทรมาเพราะครูไปจองเครื่องไว้นะครับน้องเขาก็โอเคก็เลยโทรมาบอกว่าวันนี้ให้เข้าไปเอาได้ก็ขอโทษทีเมื่อกี้ที่รับสายนะครับรับสายโทรศัพท์เนาะนะครับอุบัติเหตุนิดนึง มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อเนาะนะครับเขาบอกว่านักเรียนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับสามารถสังเกตได้จากอะไรบ้างนะครับเนาะก็อย่างที่ครูบอกไปนั่นแหละนะครับก็พวกสีพวกกลิ่นพวก แก๊สนะครับพวกตะกอนหรือว่านะครับลักษณะคุณสมบัติบางประการนะครับเนาะเราอย่าเพิ่งเชื่อว่านะครับแค่การเปลี่ยนสีคือการเกิดสารใหม่ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับเนาะสีอาจจะเปลี่ยนจากเข้มไปอ่อนหรือจางมาเข้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ อยู่ที่ว่านะครับสารละลายนั้นมันเข้มข้นขนาดไหนนะครับเราต้องนะครับพิสูจน์หลายๆกรณีพิสูจน์หลายๆคุณสมบัตินะครับต้องดูสีซิสีเปลี่ยนและดูซิว่ามีฟองแก๊สหรือฟองอากาศไหมอย่างน้อยๆนะครับถ้าจะดูว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยให้ดูสัก2เงื่อนไขขึ้นไปนะครับมีสีเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีแล้วดูซิว่ามีตะกอนไหมนะครับถ้าเกิดตะกอนเปลี่ยนสีด้วยโอเคเกิดสารใหม่แน่นอนหรือไม่ดูซิว่ามีตะกอนแล้วนะครับดูซิว่ามีฟองแก๊สมีอะไรไหมถ้ามี2อย่างก็โอเคถือว่าเกิดสารใหม่แน่นอนนะครับเป็นการยืนยันว่าโอเคมันเกิดสารใหม่แน่นอนนะเพราะบางทีเราแบบเราดูแค่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ว่ามันบอกไม่ได้ว่ามันเกิดสารใหม่จริงไหมนะครับโอเคไปดูกันต่อเลย ต่อมานะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นการทดลองนะครับการทดลองการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเสียงให้ฟังตรงนี้ นะครับ
สารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ ก่อนเริ่มการทำกิจกรรมการทดลองนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองกันก่อนค่ะ อย่างแรกค่ะ มีลูกโป่ง1ใบ ผงฟูนะคะ ขวดพลาสติก1ใบ น้ำส้มสายชู และกรวยกรองค่ะ
อันนี้เราเคยดูกันไปแล้วการทดลองเนี้ยเราเคยดูกันไปแล้ว ที่เราเคยดูกันอาจทวนความรู้หน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ พอจำได้ไหมพอจำได้ไหม มันเกิดอะไรขึ้น
ผมจำไม่ได้อะครับ
เคยดูเหรอครับอันนี้
เคยดูที่เราเอาผงฟูใส่ลงไปในขวดแล้วหลังจากนั้นเราเทน้ำส้มสายชูลงไปต่อถูกไหมแล้วเราก็ทำอะไรครับ เราก็เอาลูกโป่งไปปิดตรงปากมันถูกไหมแล้วก็อะไรครับเขย่าขวดไง แล้วลูกโป่ง
อ๋อ
ไงแล้วลูกโป่งก็จะพองขึ้นไงจำได้ไหม ที่คุณครูเคยให้ดูไปจำได้ไหมครับ
ผมจำไม่ได้อ่ะ
โอเคนะจำไม่ได้งั้นดูต่อ
ค่ะ วิธีการทดลองนะคะ ข้อแรก ให้นักเรียนนะคะ ใส่ผงฟูลงไปในลูกโป่งค่ะ 2นะคะ ให้ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ ลงไปในขวดพลาสติกค่ะ ข้อที่3นะคะ นำลูกโป่งนะคะ ลงไปครอบบนปากขวดพลาสติกให้สนิทนะคะ และข้อที่4ค่ะ ให้ค่อยๆจับลูกโป่งนะคะ ที่มีผงฟูอยู่บริเวณก้นลูกโป่งค่ะ ค่อยๆยก แล้วก็เทผงฟูนะคะ ลงในน้ำส้มสายชูค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตารางบันทึกผลการทดลองค่ะ สิ่งที่สังเกตนะคะ จะมีผงฟูค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ในผงฟูค่ะ มีลักษณะเป็นอย่างไร ต่อไปค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ นักเรียนสังเกตลักษณะของน้ำส้มสายชูเป็นอย่างไรบ้างคะ และสุดท้ายค่ะ เมื่อนำผงฟูกับน้ำส้มสายชูผสมกัน เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ลูกโป่งค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับผลการสังเกตค่ะ ผงฟูนะคะ มีลักษณะเป็นของแข็งสีขาวค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นน้ำส้มสายชู มีลักษณะเป็นของเหลวใสนะคะ ไม่มีสี และสุดท้ายค่ะ เมื่อนำผงฟูกับน้ำส้มสายชูผสมกันค่ะ จะมีฟองแก๊สเกิดขึ้น ลูกโป่งค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงก็คือลูกโป่งค่อยๆพองตัวขึ้นมานะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองกันนะคะ เมื่อนำผงฟูค่ะผสมกับน้ำส้มสายชู จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะทำให้เกิดเป็นสารใหม่ขึ้นหลายชนิดค่ะ และสารใหม่ที่ทำให้ลูกโป่งพองขึ้นได้นะคะ นั่นก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยนะครับเป็นสูตรทางเคมีนะครับ ถ้าเด็กๆเรียนสูงขึ้นไปและเด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับวิชาเคมีเนี่ยอันนี้คือสูตรทางเคมีนะครับ อันแรกเนี่ยนะครับเนาะอันเนี้ยนะครับน้ำส้มสายชูเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากรดอะซิติกนะครับ หรือ CH3COOH นะครับ อันนี้เรียกว่ากรดอะซิติกนะครับเนาะก็คือน้ำส้มสายชูนะครับ ส่วนผงฟูนะครับก็คือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตอันนี้อ่านว่าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับเนาะทำปฏิกิริยากันนะครับ เอา2อย่างนี้มารวมกันทำปฏิกิริยากันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับมีการเปลี่ยนสลับกันนะครับของอะตอมของสารบางตัวนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นโซเดียมอะซิเตตนะครับ อันนี้จะอ่านว่าโซเดียมอะซิเตตถ้าข้างหน้านี่จะเรียกว่านะครับกรดอะซิติก แต่ข้างหลังจะเรียกว่าโซเดียมอะซิเตตนะครับ บวกน้ำแล้วก็บวก CO2 CO2 คือแก๊สอะไรครับ CO2 แก๊สอะไรเอ่ย
คาร์บอนไดออกไซด์
ใช่คาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับเนาะก็คือที่ทำให้ลูกโป่งเนี่ยมันพองได้นะครับ เพราะว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละนะครับเนาะทำให้ลูกโป่งมันพองได้ โอเคนะครับลองดูกันอีกแป๊บหนึ่ง
การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารค่ะ หรือการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารนะคะ เราอาจสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ อย่างเช่น การเกิดตะกอนค่ะ การเกิดแก๊ส สีของสารเปลี่ยนไปค่ะ มีกลิ่นเกิดขึ้นค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิค่ะ มีแสงหรือมีเสียงเกิดขึ้นค่ะ หรืออาจจะมีการเกิดสนิมนะคะ เป็นต้นค่ะ
ให้กูบอกเลย
ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การสุกของผลไม้ค่ะ เช่น มะม่วงสุกค่ะ การประกอบอาหารค่ะ เช่น ปลาทอดค่ะ การเกิดสนิมของเหล็กค่ะ เช่น ตะปูเกิดสนิมนะคะ ค่ะ ครูขอยกตัวอย่างนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เราสามารถพบกันได้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นค่ะ กล้วยสุกค่ะ การเกิดสนิมของโซ่เหล็กนะคะ การเผาฟืนค่ะ หรือแม้กระทั่งการประกอบอาหารต่างๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ก่อให้เกิดผลดีต่อสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ใช้ในการทำยารักษาโรคค่ะ การประกอบอาหารค่ะ การสร้างวัตถุสังเคราะห์ชนิดต่างๆ เป็นต้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะยังก่อให้เกิดผลเสียอีกด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเกิดปฏิกิริยาของสารบางชนิดนะคะ อาจทำให้เกิดการระเบิดได้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันก่อนนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ คือทำให้ได้สารใหม่ที่มีสมบัติแตกต่างไปจากสารเดิมค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะที่ทำให้เกิดสารใหม่ สังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีกลิ่นต่างจากสารเดิมค่ะ มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอุณหภูมิค่ะ อาจมีแสงหรือมีเสียงเกิดขึ้นค่ะ มีฟองแก๊สค่ะ มีสีต่างไปจากสารเดิมค่ะ หรือมีตะกอนเกิดขึ้นค่ะ
นะครับเนาะเมื่อกี้นะครับเนาะก็คือสิ่งเหล่านี้นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือเป็นการบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับเนาะสิ่งเหล่านี้เป็นการบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับไม่ว่ามีกลิ่นต่างจากเดิมเห็นไหมนะครับมีการเพิ่มหรือลดของอุณหภูมินะครับแล้วก็มีแสงหรือเสียงที่เกิดขึ้นนะครับมีตะกอนเกิดขึ้นนะครับมีสีที่ต่างจากเดิมไปแล้วก็มีฟองแก๊สตรงนี้นะครับให้เด็กๆจำให้ดีเลยเนาะนะครับอาจจะออกสอบด้วยนะครับเนาะก็ให้เด็กๆจำเลยว่านะครับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีอะไรยังไงนะครับเนาะ นะแตกต่างการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างไรนะครับ โอเคนะครับเนาะตรงนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรแหละนะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยนะครับก็จะเกิดสารใหม่แต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่เกิดสารใหม่นะครับเนาะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือสมบัติของสารนะครับเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับแต่การเปลี่ยนแปลง ทางธรรมชาติก็สมบัติของสารคงเดิมนะครับน้ำก็คือเป็นน้ำอยู่เหมือนเดิม นะครับต่อไปการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบภายในนะครับเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบภายในก็อาจจะเปลี่ยนคุณสมบัติเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เนาะนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยก็แค่เปลี่ยนรูปร่างภายนอกแค่นั้นเองนะครับจากของแข็งเป็นของเหลวจากของเหลวเป็นแก๊สอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อมาการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยนะครับกลับสู่สภาพเดิมยากมากเลยนะครับหรือทำได้ยากเลย นะครับแต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกลับสู่สภาพเดิมได้ง่ายมากเลยนะครับก็คือการเพิ่มหรือลดอุณหภูมินั่นเอง นะครับเนาะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเช่นการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงการย่างอาหารการสุกของผลไม้นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็เช่นการเปลี่ยนสถานะของน้ำนะครับการละลายของสารในน้ำอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคนะครับตรงนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเนาะเด็กๆมีข้อสงสัยอะไรไหมครับตรงนี้ ถามได้นะ
เอาผมนั่งมาตลอดนี่คือกล้องไม่เห็นผมเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำไมครับ <laughs> ไม่รู้ครูไม่ได้ดูรายบุคคลครูดูตรงหน้าจอที่คุณครูแสดงผลเนี่ย ครับ โอเคเนาะถ้าไม่มีใครสงสัยหรือไม่มีข้อคำถามอะไรนะครับเนาะก็หมดเวลาแล้วนะครับเนาะก็จะให้เด็กๆไปพักก่อนที่จะเรียนวิชาต่อไปละกันนะครับเนาะก็นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็วันไหนแล้วอะ วันจันทร์เจอไหมวันจันทร์ไม่เจอใช่ไหมนะครับเจอกันอีกทีวันอะไรครับวันอังคารเนาะนะครับเนาะวันอังคารตอน
ครับ
11 โมงนะถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ ใช่ไหมครับตอน 11 โมงหรือว่าไม่ใช่สิ 11 โมงไหม11 โมงถูกแล้วถูกแล้ววันอังคารกับพุธเจอ
ไม่หลัก
11 โมงวันพฤหัสกับศุกร์เจอ 9 โมงโอเค นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเด็กๆที่เข้าเรียนเนาะนะครับเนาะอาจจะเข้ามาบ้างแล้วก็อาจจะหายไปบ้างนะครับเนาะก็ตามโอกาสแล้วกันนะครับเนาะก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเด็กๆก็สวัสดีครับเด็กๆครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม